สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะผมวันนี้วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมซึ่งในวันนี้เราก็ปิดเอาวีกันเรียบร้อยนะครับผมก็ตอนนี้เปิดเส้นใหม่เรียบร้อยนะครับผมก็คือเอากันเป็นง่ายๆเลยนะครับผมคือจบเส้นแดงกันนั่นเองนะโอเคฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้กันด้วยนะครับผมคนไลค์คนละหนึ่งทีนะกดไลค์กันก่อนกดไลค์ยังยังไม่กดกดไลค์ด้วยนะโอเคแล้วสถานการณ์ของในวันนี้นะครับผมเรามาดูตรงนี้เลยดีกว่า Time Frame Week เนี่ยก็ บอกได้เลยว่ามันลงมาแบบกระอ่วมนิดหน่อยนะครับผมก็คือชุดนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าสัปดาห์แล้วนะผมปิดตัวเป็นสีแดงซึ่งเป็นอะไรที่แบบโอ้ยเจ็บปวดนะครับผมอันนี้ก็คือรอบหมีนะฮะนั่นเองนะรอบอ่ะโอเคไม่เป็นไรนะผมคือถ้าเกิดว่าเราดู time frame ใหญ่ๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นการ sideway เนาะแต่ว่าเป็นการ sideway ที่อ่าค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมก็มีรอบที่ชัดเจนอยู่พอสมควรนะครับผมว่าอ่านี่อันนี้ขึ้นมาเสร็จปุ๊บแล้วลงต่ออันนี้คือ sideway sideway หมายความว่ายังไงมันก็จะเหมือนกับข้างๆออกข้างแบบคล้ายๆแบบนี้นะผมแต่ว่าอันเนี้ยมันค่อยๆยก low ขึ้นก็เป็นสถานการณ์ที่อ่าหน้าสิวหน้าขวานอยู่พอสมควรนะผมคือหลายๆคนเนี่ยจะเสียวแบบถล่มมากเลยทีเดียวนะโอเคเรามาดู time frame หนึ่งวันนะผมก็ตอนนี้มันยังอยู่ในอ่า falling wedge อยู่นั่นเองนะครับผมซึ่ง falling wedge คืออะไรคือเส้นที่ว่ามันกด high ลงมานะผมแล้วก็กด low ลงมานะแต่เรามีข้อสันนิษฐานนิดนึงนะผมว่าอันตรงนี้เนี่ยมันคือการทำฐานนั่นเองเพราะอะไรเพราะว่า อาร์ เอส ไอ ทั้งชุดนี้นะครับผมยังไม่ได้ไปขยับตรงไหนเลยแต่ว่ามีโอกาสที่จะค่อยๆดันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วเส้นสีเหลืองของ อาร์ เอส ไอ เองเนี่ยมันก็ทำการแบบเรียบมานานแล้วนะครับผมก็เป็นสถานการณ์ที่ว่าเออน่าจะเป็นการทำฐานแล้วก็กดราคากัน นะครับผมซึ่งการกดราคาแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ฐานการคนคนซื้อในราคาเนี้ย มันจะหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอเมื่อมันมีแต่คนซื้อในราคานี้นะครับผมเสร็จแล้วพอของไม่มีคนก็ต้องแย่งกันซื้อราคาเนี่ยมันก็จะถูกถีบขึ้นไปก็กลายจะเป็นขาขึ้นนั่นเองนะครับผมนะก็หลักการง่ายๆเลยของการตลาดนะครับแต่ว่า แมค ดี สี่ ซี เนี่ยตอนนี้นะผมก็ยังดูแบบยังอยู่ยังยังอยู่ในโซนสีแดงอ่ะก็เลยแบบพูดอะไรมากไม่ได้นะครับผม <laughs> อ่ะโอเคสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นนะครับผมมันจะต้องเปลี่ยนเป็นขาขึ้นเนี่ยมันจะต้องมีในกรณีนี้เนี่ยครับผมคือเกินเส้นตรงนี้ไปแล้วมีการอยู่ตรงนี้ครับผมแนวต้านตรงนี้แล้วก็ชนชนเสร็จแล้วใช่ไหม มายืนอยู่บนฐานนี้ให้ได้ นั่นก็คือการเปลี่ยนแนวโน้มนั่นเองนะผม ซึ่งการเปลี่ยนแนวโน้มตรงนี้เนี่ย จาก lower low ใช่ป่ะ ก็เป็น higher low ไปเรื่อยๆ นั่นเอง ตามเนี้ยเนาะ ถ้าเกิดว่ามันจะขึ้น เรามาดู time frame สี่ชั่วโมงนะผม เราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของมันชัดเจนมากขึ้นนะครับผม คือว่าทีเนี้ยจะเรียกว่าลากไปเชือดก็ก็พูดได้นะครับผม ก็คือขึ้นมาเสร็จปุ๊บร่วงลงมาปื้ดเลยลงมา เสร็จปุ๊บแล้วก็มีการซื้อคืนอย่างต่อเนื่องใช่ป่ะ แล้วเปิดมาเนี่ยเป็นสีเขียวตรงนี้นะผม อันนี้ยังไม่จบ time frame สี่ชั่วโมงนะผมก็จะจบประมาณช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงนั่นเองก็รอดูต่อไปว่ามันจะขึ้นมาเสร็จปุ๊บแล้วลงอย่างนี้หรือเปล่านะครับผม <laughs> โอเคดู time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นมากขึ้นนะครับผม คือสิ่งที่เราเห็นเนี่ยในหนึ่ง time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันจะมีการยก low เกิดขึ้นนี่ อันนี้คือเรียกว่าการยก low นะครับผม แล้ว อาร์ เอส ไอ เองเนี่ยก็ทำการว่าชนเส้นสีส้มนะครับผม แล้วก็มีแนวโน้มที่ค่อนข้างที่จะโค้งขึ้นไปนะก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับผมว่ามันจะกลับตัวขึ้นไปแล้วหรือยังนะก็มีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไป แล้วก็ชนเส้น test ฐานแล้วก็พุ่งกันต่อไปนั่นเอง เรามาดูทางฝั่งของ Dominance กันนะครับผม Dominance เนี่ยถ้าเราดู time frame หนึ่ง หนึ่งวันเลยเนี่ยนะครับผม โอกาสที่มันจะขึ้นไปถึงช่วงประมาณเส้นสีเขียวเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับผม แต่ว่าทีเนี้ยเส้นสีแดงตรงนี้อ่าตรงนี้มันเลยเส้นขึ้นมานะผม แล้วมีโอกาสที่มันจะยืนอยู่ด้วย <laughs> นะครับผมก็ต้องระวังไว้นะครับผม ระวังการถล่มของ Bitcoin อีกหนึ่งรอบนะครับผม ถ้าเกิดว่ามันพุ่งขึ้นไปตรงนี้เนี่ยแสดงว่า Bitcoin เนี่ยจะถล่มนะครับผมก็ต้องระวังไว้ด้วยแล้วก็อ่า risk management ดีๆ แล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่spot นะก็จ้องไว้ก่อนนะครับผมว่าเอ้ยเราจะหาซื้อเพิ่มหรือเปล่า อันนี้แล้วแต่แผนนะครับผม โอเคเรามาดู dominance ของ Bitcoin กันนะครับผม ซึ่ง Bitcoin เนี่ยก็ขึ้นมาใช่ป่ะ ขึ้นมาทะลุเส้นแนวต้านตรงนี้เรียบร้อยนะผมก็มาถึงช่วงของเส้นนี้ เส้นสีส้มตรงนี้นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาตรงนี้ใช่ป่ะทำเป็นรูปถ้วยเมื่อไหร่เนี่ย <laughs> เดี๋ยวราคาเนี่ยมันก็จะขึ้นมานะครับผม ซึ่งการทำเป็นรูปถ้วยเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มันจะลงมาเสร็จปุ๊บ correction ห้าสิบ ใช่ป่ะ ห้าสิบ เสร็จปุ๊บแล้วขึ้นต่อ เนี่ย อารมณ์ประมาณนี้นะครับผมสำหรับถ้าถ้ามันจะเป็นถ้วยนะ ก็รอดูอีกทีหนึ่งนะผมว่า dominance ของ Bitcoin เนี่ยมันจะเอายังไงนะครับผม คือมองมองไปแล้วเนี่ย ถ้ามันเป็นรูปถ้วยเนี่ย ราคาของ Bitcoin เนี่ยมันจะพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องก่อนนะครับผม แต่แต่ dominance เนี่ยของ ยู เอส ดี ที เนี่ยจะต้องร่วงด้วยนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันพุ่งขึ้นทั้งคู่นะครับผม ก็ตัวใครตัวมันแล้วกัน ตรงนี้แล้วแต่แผนในการจัดการเงินนะครับผม โอเค ต่อมาเป็นสถานการณ์ของเจ้าตัว altcoin นะครับผม อ่ะโอเค ลงมาถึงช่วงที่เส้นนี้พอดีนะครับผม แล้วก็มีการเด้งเส้น แล้วสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นนะครับผม คือการกลับขึ้นไป บนเส้นสีส้มนี้นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่กลับมาเป็นเส้นสีส้มเนี่ย โอกาสที่มันจะร่วงต่อเนี่ยมันมีสูงมากนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าขึ้นมาเสร็จปุ๊บอ่า test ไม่ผ่านมันลงมาอย่างนี้นะครับผม <laughs> ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับผมสำหรับเอาคอยคือเอาคอยเนี่ยมันขึ้นลงตามบิตคอยก็จริงนะครับผมแต่ว่าบิตคอยลงมานิดเดียวเนี่ยเอาคอยเนี่ยยุ่ยเละหมดเลยนะครับผมโอเค วันนี้เราข้ามมาอยู่ที่ DOT กันเลยดีกว่านะผม DOT นี้ก็คือเอ่อน่าจะมีการ sideway ตรงนี้นะครับผมแต่ว่า sideway เป็น correction ตรงนี้นะครับผม A B C ตรงนี้ใช่ไหมเออถ้าเกิดว่ามองมองกันไปแล้วเนี่ย อันนี้น่าจะเป็น A B หรือ C แถวๆนี้นะครับผมก็รอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมพึ่งซึ่ง B เนี่ยเอ่อมันเป็นแนวรับแนวหนึ่งนะผมที่ สิบสี่ ดอลเนี่ยเป็นแนวรับที่ค่อนข้างที่จะต่ำที่สุดแล้วนะผมแต่ว่า สิบ ดอลเนี่ยก็ยังมีโอกาสถึงอยู่นะครับผมแต่ว่าต้องระวังไว้ด้วยนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าคลื่นย่อยของมันเนี่ยไม่ได้เป็นคลื่นส่งแบบนี้นะครับผมก็ต้องรอดูต่อไป แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิด oversold ถูกป่ะการเกิด oversold เนี่ยมันจะต้องกลับมาเด้งขึ้นนะครับผมตามเส้นแนวๆนี้นะครับผมก็อย่างน้อยที่สุดเนี่ยวันนี้หรือประมาณพรุ่งนี้นะผมเราจะต้องได้เห็นประมาณ สิบเจ็ด ดอลให้ได้นะครับผมนะถ้าเกิดว่าอยู่แถวๆ สิบเจ็ด ดอลเนี่ยอาจจะเป็นการที่ว่าเอออันนี้เป็นคลื่นส่งแล้วก็ปรับลงมาถึงช่วงประมาณ สิบ ดอลก็ได้นะครับผมอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดมันลงมาแบบ Impulse นะก็ ลงมาที่ สิบ เลยทันทีนะครับผมโอเค เรามาข้ามที่กาล่ากันเลยนะครับผมซึ่งกาล่านี่ผมก็ถือไว้เยอะอยู่พอสมควรนะโอเคสิ่งที่ผมมองใหม่นะตอนนี้นะผมก็คือว่าเป็น pattern ใหม่นะครับผมก็เป็น falling wedge เหมือนเดิมนั่นเองแต่ว่าทีเนี้ย การขึ้นของมันเนี่ยมันอาจจะแบบ ใหญ่เกินไปหน่อยนิดนึงนะครับผมเอาเราดู time frame week กันก่อนนะครับผม time frame week เนี่ย จะบ่งบอกได้ว่าถ้าเกิดว่ามันจะขึ้นนะครับผมมันจะขึ้นหรือเป็นขาขึ้นอยู่นะตอนนี้นะครับผมมันจะต้องกลับตัวแล้วนี่มันต้องกลับตัวแล้วตรงนี้ เออเพราะว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันลงมาแถวๆประมาณ สี่สิบสี่ ห้าสิบ ประมาณนี้แล้วนะครับผมก็คือมันห่างเส้นจากเส้น เอส เอ็ม เอ เรียบร้อยใช่ไหมเออซึ่งถ้าเกิดว่าเราตามแผน week เลยนะผมถ้า week เลยเนี่ยมันจะต้องลงมา สามสิบ ถูกไหมซึ่งการลงมา สามสิบ เนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดศูนย์เก้า ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด อะไรนะประมาณนี้นะผมมันจะเกิดอ่าสามสิบ นั่นเองนะผมแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่ามันจะต้องขึ้นไปต่อเนี่ยมันจะต้องแถวนี้แหละแหละเออ <laughs> ถ้ารอดูต่อไปนะผมแต่ถ้าเกิด time frame week เนี่ยเราอาจจะเห็นมีการเด้งเส้นขึ้นไปนะผมถ้าเกิดว่ามองมองไปแล้วว่าอันเนี้ย oversold ถูกป่ะมันก็จะเป็นการเก็บของนี่เห็นป่ะเออแล้วมันก็พุ่งขึ้นไปใช่ป่ะชนเส้นปุ๊บลงมาเก็บอ่ะพอ oversold ตรงนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นแบบปั๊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 บแล้วพุ่งขึ้นต่ออะไรอย่างนี้นะครับผมเนี่ยประมาณเนี้ยก็มีโอกาสได้เห็นอยู่นะครับผมสำหรับกาล่าโอเคมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือ Fantom นั่นเองนะครับผม Fantom ตอนนี้คือมันเด้งเส้นโอ้ย ฟิโบนัชชีตรงนี้แม่นเป๊ะมากเลยนะครับผม อันนี้คือ <laughs> ผมจิ้มไว้เฉยๆนะครับผมจิ้มไว้เฉยๆอุ้ยผมจิ้มไว้นานมากเลยนะ ถ้าใครติดตามผมมาตั้งแต่แรกๆนู้นเลยนะครับผม ผมจิ้มมาไว้นานมากแล้วก็มันมีการเด้งเส้นตรงนี้ขึ้นมานะครับผมก็แนวต้านของมันนะผมก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า นะผมก็ไม่มีอะไรมากนะผม Fantom มัน oversold ใช่ป่ะ แล้วเส้น เอส เอ็ม เอ เนี่ยมันก็ลงมาไถต่ำตรงนี้แล้วนะผมก็จะต้องมีการปรับตัวกลับตัวบ้างแล้วนะครับผม คือพอมาเส้นเส้น เอส เอ็ม เอ ตรงนี้ลงมาตรงนี้นะผม มันจะไหลลงข้างล่างอีกเหรอ เออ อันนี้คือถ้าเกิดว่าไหลลงข้างล่างเนี่ย เออมันไม่มีการเทรดอะไรพวกนี้แล้วนะครับผม มันจะเป็นอะไรที่แบบชิบหายวายป่วกเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าเส้น เอส เอ็ม เอ ลงมาแตะข้างล่างแล้วก็ไหลยาวลงมาข้างล่างนี้คือแบบมันมันก็มีเคยเกิดขึ้นนะครับผม พวกตัว Market Cap เล็กๆ แล้วก็ที่มันพังไว้ก็หลายตัวนะครับผมก็ต้องระวังไว้ด้วย แต่ว่า Fantom เนี่ยมันเป็นพวก Layer หนึ่ง หรือ Layer ศูนย์เนี่ยผมจำไม่ได้นะ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันพื้นฐานดีอยู่นะครับผม ดังนั้นแล้วเนี่ยการเกิด Oversold เนี่ยมันก็ต้องเด้งขึ้นตามกราฟแบบนี้นั่นเอง โอเค เรามาดู Tron กันบ้างนะครับผม Tron เนี่ยมีการเด้งเด้งขึ้นมารุนแรงมากเลยนะผม ผมไม่ได้ติดตามตัวนี้นะผม เพราะว่าเจ้าตัว chain เองเนี่ยมันก็จัสตินเขาไปเป็นอย่างอื่นเรียบร้อยนะผมไปเป็นทูตใช่ไหมโอเค สิ่งที่เราจะสามารถเห็นได้นะผมก็คือเส้นเทรนนะครับผมเส้นเทรนเล็กๆตรงนี้นะโอเค ถามว่าดีไหมมันก็รู้สึกว่าดีนะครับผม use case ของมันเนี่ยมันก็เริ่มเข้ามาอย่างต่อเนื่องแล้วนะผมคือผู้บริหารใหม่นี่ค่อนข้างที่จะวิสัยทัศน์ชัดเจนอยู่พอสมควรนะโอเค ถ้าเราดู time frame week เลยนะผมเอาเรามาดูกันยาวๆกันเลยเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีการกดหัวลงมานะผมเนี่ยกดหัวจาก new high นะผมกด low ลงมาใช่ป่ะแล้วมีการยก low ขึ้นมาเล็กน้อยนะถ้าดู time frame week เนี่ยจะเห็นว่าในระยะยาวนะผมเราเราสามารถเล่นเล่นได้ใช่ไหมมันเป็นรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะผมก็เป็นคอลเลกชันที่บ่งบอกได้ว่าอันนี้น่าจะเป็น wave สี่เนี่ยผมเป็น wave สี่ใช่ไหมก็ไถไปเสร็จปุ๊บเราขึ้นไป wave ห้าอะไรอย่างนี้นะผมก็รอดูกันต่อไปถ้าเกิดว่าแนวรับของมันนะผมตอนนี้คือมันอยู่ที่แนวรับถูกไหมอันนี้คือสมาท่านสมาชิกขอมานะผมคือแนวรับเนี่ยมันจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับผมสำหรับ Tron นะแต่ว่าทีเนี้ยมันยก low ขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่ามันไม่หลุดตรงเนี้ยไม่หลุดตรงนี้นะผมก็ถือว่าถ้าเกิดว่ารับเนี่ยได้นะก็จะได้ดีมากเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าคนเล่น Dow Theory ใช่ไหม Dow Theory เนี่ยก็เล่น long ตรงนี้ใช่ป่ะ cut loss ตรงนี้แล้วก็ไปปล่อยแถวประมาณช่วง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหรือประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสาม อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็สามารถเล่นได้นะครับผมสำหรับ Tron โอเค ดูใน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับผมมันไม่แน่ว่ามันจะต้องอ่า oversold เอ้ยมันจะต้อง overbuy กันก่อนนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่า overbuy รัวๆนะครับผมมันก็จะเกิดดันราคาขึ้นนะครับนั่นเองนะครับผมก็รอให้มันแบบเอ้ยพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นแล้วก็ชนชนเส้นนี้ขายอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับผมคือ time frame สี่ชั่วโมงตอนนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามองทางด้านเทคนิคนะครับผมตอนนี้มันชนแนวต้านอยู่นะครับผมก็คือตอนนี้ถ้าเกิดว่าเล่นสั้นมันเป็นการ sideway นะครับผมก็พอลงมาเสร็จปุ๊บค่อยซื้อก็ได้นะครับผมประมาณนี้นะสำหรับเจ้า Tron โอเคต่อไปครับนะครับผมครับนี่ก็คือหลุดแนวนะครับผมอ่าโอเคหลุดแนวจะว่ายังไงหลุดแนวก็คือจะต้องลงมานั่นเองนะผมอ่ะโอเคมีโอกาสที่จะลงมาถึงช่วงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทนั่นเองไม่รู้ว่าเทเทมันไม่มีเทอะไรแต่ว่ายังไงก็ตามนะผมยังไงก็ต้องเด้งเส้นนั่นเองเพราะอะไรเพราะว่ามันเกิด oversold นะครับผม oversold ใน time frame วันด้วยนะซึ่งถ้าเกิดว่า time frame วันตรงนี้นะผมมันเกิด oversold เนี่ยมันจะต้องมีการ rejection อ่าเห็นป่ะ rejection ราคาเนี่ยเท่ากันเลยเป๊ะเลยนะผมก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบนะเป็นการที่ว่าน่าจะเป็นการต่อราคาแล้วแหละแล้วก็เกิดอ่า divergence อ่อนๆนะครับผมถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยตรงนี้นะผมมีการเด้งขึ้นกลับไปนะครับผมก็เป็น divergence โดยสมบูรณ์นั่นเองนะผมก็ต้องรอให้มันปิดวันตรงนี้ด้วยนะโอเคดู time frame week เลยเลยดีกว่านะผม time frame week เนี่ยบ่งบอกได้เลยว่ามันยังต้องลงต่อนะถ้าเอางี้หนึ่งร้อยสิบสองบาทนะครับผมจะเป็นการลงของ time frame week ใหญ่ๆเลยนะครับผมก็อาจจะหน้าตาก็เหมือนกาล่าก็ได้นะครับผม <laughs> ณตอนนี้ในเวลานี้นะครับโอเควันนี้เราสรุปเพียงเท่านี้นะครับผมคือเอาเป็นว่าตลาดเนี่ยมันยังทรงตัวอยู่นะครับผมขึ้นอยู่กับ Bitcoin นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่า Bitcoin มันขึ้นเนี่ยตัวอื่นๆเนี่ยมันอาจจะมีการพุ่งขึ้นก็ได้นะผมตอนนี้คือมันก็น่าจะเป็นการ sideway รอปรับฐานกันก่อนนะครับผมสำหรับ Bitcoin แล้วก็หลายๆตัวนั่นเองนะก็ต้องเผื่อนิดนึงนะผมเอาเงินเผื่อไว้เอ่ออะไรเงี้ยเออเผื่อแบบถล่มปุ๊บก็อะไรซื้ออะไรอย่างงี้นะผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะผมใครที่อยากสนับสนุนผมนะผมก็สามารถทำผ่านได้ Membership ด้วยนะครับผมตอนนี้เพื่อนน้อยลงแล้วก็ชวนเพื่อนกันมาดูได้นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ควรที่จะดูไว้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นตลาดขาลงซึ่งถ้าเกิดว่าตลาดขาลงเนี่ยมันจะต้องมีการดูว่าตอนไหนเนี่ยราคาถูกที่สุดนะครับผมติดตามกันไว้นะอย่าเพิ่งออกตลาดล่ะเดี๋ยวพลาดโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับรักทุกคนนะครับจุ๊บ